สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูเจี๊ยบและคุณครูการอีกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะครูการ ครูการคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ หน่วยที่สิบสองแล้วค่ะ
ค่ะ หน่วยที่สิบสองเรื่องจังหวัดของฉันนะคะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องจังหวัดของฉันกันใช่ไหมครูการ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ชื่อและสัญลักษณ์ประจำจังหวัดครูการรู้จักไหมคะ
รู้ค่ะคุณครูเจี๊ยบ
อ่าจังหวัดของเราชื่อว่าอะไรคะครูการ
ชื่อว่าจังหวัดชัยภูมิค่ะเด็ก
อ่าชัยภูมิเขียนแบบนี้นะคะครูจะเขียนให้ดูข้างบนเห็นไหมคะ
ๆค่ะ
ชัยภูมินะคะ อ่า สัญลักษณ์ประจำจังหวัดของเราคืออะไรคะครูการ
ค่ะ ธงสามแฉกค่ะ
ธงสามแฉกหรือธงสามชายนะคะ
ค่ะ
อ่า เห็นเด็กๆเห็นภาพไหมคะ อ่า ธงสามชายนะคะ อ่า ทีนี้เรารู้จักชื่อจังหวัดชัยภูมิและสัญลักษณ์ประจำจังหวัดแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เรื่องที่สองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะครูการ
ค่ะชื่อว่านายวิเชียรจันทระโนไทยค่ะเด็ก
อ่า อันนี้คือผู้ว่าราชการจังหวัดของชัยภูมิหรือพ่อเมืองพญาแร้นั่นเองนะคะ
ๆค่ะ
อ่า เดี๋ยวครูเจี๊ยบขึ้นภาพเห็นไหมคะ ภาพท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ภาพและชื่อให้ดูนะคะ เด็กๆจะได้จำหน้าได้เนาะอ่า
ค่ะ
ต่อไปเรื่องที่สามนะคะครูการ
ค่ะ
คำขวัญนะคะ และต้นไม้ประจำจังหวัดชัยภูมินะคะ
ค่ะ
อ่า คำขวัญจังหวัดชัยภูมิก็คือชัยภูมิเมืองผู้กล้า
พระยาแล
พระยาแรนะคะ อ่า ครูการคะนอกจากคำขวัญจังหวัดชัยภูมิแล้ว
ค่ะ
ยังมีคำขวัญการท่องเที่ยวครูการทราบไหมคะว่าท่องว่าอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ทราบค่ะคุณครูเจี๊ยบ
อ่า ท่องว่าอย่างไรคะ
ทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่
สวย
มีช้างหลาย ดอกไม้งาม รือนามวีระบุรุษสุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ธราวดีค่ะ
ค่ะ อันนี้คือคำขวัญการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมินะคะ
ค่ะ
อ่า ในคำขวัญก็จะมีบอกสถานที่เที่ยวและสินค้าประจำจังหวัดชัยภูมิใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อ่า ต่อไปค่ะครูการเรื่องที่สี่
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องที่สี่ครูการทราบไหมคะว่า ในจังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ ก็ยังจะมีอำเภอนะคะมีตำบล
ค่ะ ตำบล
มีหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้ ในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก อำเภอด้วยกันนะคะอ่าเยอะมากใช่ไหมคะอ่าและใน
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
สิบหก อำเภอเนี่ยรู้ไหมว่าเราอยู่อำเภออะไรคะครูการเด็กๆอยู่อำเภออะไรเราอยู่อำเภออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะอำเภอบำเหน็จนรงค์นะคะส่วนพอมีอำเภอในอำเภอก็จะมีอะไรอีกคะครูการ
ค่ะ มีตำบลค่ะ
ตำบลถูกต้องค่ะอ่าแต่ละอำเภอก็จะมีแต่ละตำบลอีกนะคะอ่าครูการอย่างโรงเรียนของเรามนะศึกษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ตำบลอะไรคะ
อยู่ตำบลบ้านชวนค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะครูการตำบลบ้านชวนนะคะอ่าทีนี้มีตำบล
ค่ะ
ก็แยกย่อยลงไปอีกค่ะครูการมีตำบลแล้วก็ต้องมีอะไรคะครูการ
ค่ะ มีหมู่บ้านค่ะ
ใช่ในตำบลก็จะมีชื่อหมู่บ้านต่างๆใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นโรงเรียนมนะศึกษาอยู่หมู่บ้าน
บ้านชวนค่ะ
บ้านชวนถูกต้องค่ะอ่าอย่างครูการอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
บ้านเพชรค่ะครูเจี๊ยบ
อ่าอย่างครูเจี๊ยบก็อยู่หมู่บ้านหนองโกกสามัคคีแบบนี้นะคะอ่าทีนี้เรามารู้จักชื่ออำเภอตำบลหมู่บ้านแล้วทีนี้ครูเจี๊ยบเชื่อว่าเด็กๆในห้องแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ต่างอำเภอก็มีนะมาจากอำเภออื่นก็มีใช่ไหมคะมาจากตำบลอื่นและก็หมู่บ้านที่ไม่เหมือนกันเนาะนี้ครูเจี๊ยบกับครูการอยากจะให้เด็กๆทำไมคะครูการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอมาค่ะ แนะนำว่าเด็กๆชื่ออะไรอยู่อำเภอไหน
อ่า
ตำบลอะไร อยู่หมู่บ้านอะไรค่ะ เช่น คุณครูการนะคะ เป็นเด็กหญิง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณการทิพย์ปทุมค่ะ อยู่อำเภอบำเหน็จนรงค์ ตำบลบ้านเพชรนะคะ หมู่บ้านเพชรค่ะนี่ค่ะ
อ่าแบบนี้นะคะเป็นเด็กหญิงบรรทการซะละ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะอ่านะคะให้ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าลูกของคุณครูเจี๊ยบกับคุณครูการอยู่หมู่บ้านอะไรบ้างนะคะเพื่อวันดีคืนดีจะได้ออกไปหากันที่บ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปค่ะครูการ
ค่ะ
อ่าห้านะคะก็คือเรื่อง
ประเพณี
ประเพณี
และ
และสินค้าพื้นเมืองนะคะทีนี้ประเพณีของจังหวัดชัยภูมิมีประเพณีอะไรบ้างคะครูการ
สินค้าพื้นเมือง ค่ะ มีบุญพเวทค่ะ
อ๋อค่ะ
หรือและงานบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลค่ะ
ค่ะนอกจากจะเป็นอ่างานประเพณีหรือบุญสองสองประเพณีนี้นะคะก็ยังมีประเพณีอื่นๆที่จัดตามอ่าศาสนานะคะประเพณีทางศาสนาอย่างเช่นวันเข้าพรรษานะคะแล้วก็ประเพณีต่างๆเช่นวันอ่าลอยกระทงหรือไม่ก็ประเพณีวันสงกรานต์แบบนี้นะคะก็จะมีจัดเช่นกันนะคะอ่าต่อไปสินค้าพื้นเมืองประจำจังหวัดชัยภูมิมีอะไรบ้างคะครูการ
ค่ะ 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 นี่เลยค่ะ มัมค่ะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
<laughs> ลูกกลมๆใหญ่ๆใช่ไหมคะครูการ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ครูเจี๊ยบกลัวค่ะคุณ
ต่อไปค่ะ ผ้าไหมค่ะ
อ่าผ้าไหมผ้าไหมนี่บ้านเข้าเนาะสวยค่ะอ่าเคยไปซื้อกับคุณแม่อ่าไปซื้อผ้าไหมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าผ้าไหมนี่เป็นงานฝีมือเป็นผ้าที่สวยนะคะอ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เด็กไทยยุคใหม่ต้องหันมาสนใจผ้าผ้าไทยบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือ สิ่งที่พูดถึงเป็น เรื่องของจังหวัดชัยภูมินะคะทีนี้ครูเจี๊ยบลืมบอกหนึ่งเรื่อง
ชัยภูมิ ค่ะ
ครูการต้นไม้ประจำจังหวัด
โอ้ ต้นไม้ค่ะลืมไปเลย
ลืมใช่ไหมคะอ่า เด็กๆทราบไหมคะว่าต้นไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิคือต้นอะไร
ต้นอะไรนะ
ครูการทราบไหมคะ
คุณครู คุณครูการทราบค่ะ
อ่า
คือ
นะคะ
ต้นขี้เหล็กค่ะเด็ก
ถูกต้องค่ะครูการต้นขี้เหล็กนะคะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดชัยภูมินะคะเด็กๆอ่าวันนี้
ๆค่ะ
เราก็เรียนในเรื่องของจังหวัดชัยภูมิตั้งแต่ ชื่อสัญลักษณ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็คำขวัญนะคะแล้วก็ต้นไม้ประจำจังหวัดนะคะแล้วก็อำเภอตำบลหมู่บ้านและประเพณีและสินค้าของพื้นเมืองแล้วนะคะหวังว่าเด็กๆคงจะรู้จักจังหวัดของตนเองมากขึ้นเนาะอ่าเวลามีคนถามว่าเราอยู่จังหวัดอะไรเราจะได้ตอบได้นะคะ
คำ ค่ะ คำขวัญ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูเจี๊ยบกับคุณครูการก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ